ฝากไว้ถึงน้องๆทุกคนนะครับที่มีความฝันทุกความพยายามไม่อาจนำมาซึ่งความสำเร็จ แต่ทุกความสำเร็จต้องอาศัยความพยายามครับ สวัสดีครับไทเกอร์นะครับวัชรักษ์พงโสธรปัจจุบันทำงานที่บริษัท ICS Sakabe ประเทศญี่ปุ่นครับ ตำแหน่งงานวิศวกรฝ่ายเทคนิคครับผม ที่บ้านผมเนี่ยมีโอกาสพาผมไปต่างประเทศ ผมก็เลยแบบว่าชอบตั้งแต่ตอนเด็กๆ เพราะว่าเหมือนว่าเราไปต่างประเทศเนี่ยวัฒนธรรม เรื่องอาหาร เรื่องท่องเที่ยวอะไรเงี้ยแบบไปเฮ้ย มันสวยว่ะอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าชอบ อยากที่จะแบบไปเรียนรู้ให้นานขึ้นเพราะเหมือนเราไปตอนเด็กมันไประยะสั้นนะเนาะนิดเดียว ก็เลยเหมือนเป็นความฝันตั้งแต่ตอนนั้นว่าโตขึ้นเนี่ยอยากที่จะไปเรียนหรือว่าไปทำงานที่ต่างประเทศครับ ต้องย้อนกลับไปในช่วงม.6 คือช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมกำลังจะสอบเข้ามหาวิทยาลัย ในตอนนั้นนะครับผมก็ได้เข้าร่วมโครงการ Young Creative Program ของ PIM สาขาวิศวกรรมการผลิตยานยนต์ครับ ก็ในโครงการนี้ก็จะมีเกี่ยวกับพวกแบบเวิร์กช็อปอะไรเงี้ย แล้วก็เรียนอะไรบ้างในสาขานี้นะครับ แล้วก็แนะนำอาจารย์ แล้วก็คือตอนนั้นที่เราได้เข้าร่วมโครงการนี้เนี่ย เราก็ได้ทำกิจกรรมต่างๆ แล้วรู้สึกว่าเหมือนทำให้เราเนี่ยสนใจสาขานี้มากขึ้น ก็รู้สึกสนใจที่ PIM ก็เลยไปศึกษาข้อมูลเพิ่ม ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยผมก็ไปเจอข้อมูลว่ามหาวิทยาลัยที่นี่เนี่ยคือกำลังมาแรงมากๆในช่วงนั้น อย่างที่ 2 ที่เราเจอเนี่ยก็คือระบบการเรียนของที่ PIM อะครับเป็นการเรียนแบบ work based education ซึ่งมีการเรียนในห้องเรียน แล้วก็เหมือนได้ฝึกปฏิบัติงานจริงไปด้วยครับ อย่างที่ 3 ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยตอบโจทย์เราในการ ที่จะไปทำงานต่างประเทศ อยากไปต่างประเทศ ก็คือเรื่อง networking ครับที่ PIM ของเราเนี่ยก็คือมี การส่งนักศึกษาเนี่ยไปฝึกงานต่างประเทศนะครับ มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันอะไรเงี้ยระหว่างประเทศ ก็เลยรู้สึกว่าที่นี่แหละ เราเนี่ยตอบโจทย์เราแล้ว ก็ตอนปีหนึ่งนะครับได้ฝึกงานที่ 7-Eleven ครับระยะเวลา 3 เดือนครับตอนนั้นเนี่ยเราเรียนวิศวะใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเรียนวิศวะทำไมต้องฝึกงาน 7-Eleven แต่แบบพอเราได้เข้าไปฝึกงานเนี่ยเราก็แบบอ๋อรู้แล้วว่าที่ PIM เนี่ยต้องการให้เราฝึกงานที่ 7 ก่อนเนี่ยเพราะว่าอะไร เพราะว่าที่เราได้ฝึกงานเราได้เรียนรู้เลยอย่างแรกก็คือเรื่องความอดทนนะครับแล้วก็เรื่องการทำงานอย่างเป็นระบบการให้บริการลูกค้าครับเหมือนว่าสิ่งพวกนี้ที่เราได้ฝึกงานเนี่ยมันเป็นพื้นฐานที่จะสามารถต่อยอดในการทำงานต่อๆไปในอนาคตได้ครับ ปี 2 มีโอกาสฝึกงานที่ Mercedes-Benz เข่งหงทองครับตอนนั้นไปฝึกในตำแหน่งของช่างยนต์ครับก็ทำงานเกี่ยวกับพวกช่างเลยครับแล้วก็ซ่อมรถทั้งหมดเลยทุกอย่างเกี่ยวกับรถยนต์ทางสถานประกอบการก็แจ้งเรามาตั้งแต่แรกแล้วว่า เราเนี่ยอาจจะไม่ได้ค่าตอบแทนนะ ผมก็บอกว่าไม่เป็นไรครับพี่ผมอยากมาฝึกอยากได้ skill การทำงานอะไรเงี้ยแบบผมลุยได้เต็มที่เลย พอเราฝึกงานจนถึงช่วงสุดท้ายแล้วเนี่ยปรากฏว่าเหมือนทางสถานประกอบการนะครับเล็งเห็นถึงความขยันความอดทนของเราเขาคงมองเห็นอะไรบางอย่าง ที่เราแบบตั้งใจทำงานให้เขาอะครับเขาก็เลยแบบให้ค่าตอบแทนตั้งแต่เดือนที่ 1 จนถึงเดือนที่ 6 ครบทุกเดือนย้อนหลังทั้งหมดเลยครับพอตอนขึ้นปี 3 ใช่ไหมครับ ช่วงนั้นเนี่ยมันมีโครงการฝึกงานที่ประเทศญี่ปุ่นเข้ามา เป็นโครงการฝึกงานที่คิตะคิวชู ในตอนนั้นเองเนี่ยเราก็รู้สึกว่า อยากไปต่างประเทศอยู่แล้ว ก็เลยสนใจโครงการนี้ขึ้นมา เราก็เลยไปเรียนภาษาญี่ปุ่นเพิ่มครับประกอบกับตอนนั้นเนี่ยก่อนที่จะสอบสัมภาษณ์ญี่ปุ่นเนี่ยทางมหาลัยก็มีการ support เกี่ยวกับคลาส interview สัมภาษณ์ล่วงหน้าว่าต้องเตรียมตัวอะไรยังไงด้วยครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็กังวลนะครับ คือเราไม่ได้มั่นใจ 100%ว่าเราอ่ะจะติดโครงการนี้ ว่ามันยากด้วยเนาะแต่ว่าอีกใจหนึ่งเราก็คิดว่าการเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่สูญเปล่านะ ถึงเราจะไม่ติดโครงการนี้ก็ตามอะแต่สุดท้ายแล้วความรู้มันไม่ได้หายไปไหนอะครับ มันก็ยังเป็น ความรู้ที่ติดตัวเราไปด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรค่อยว่ากันลองดูสักตั้งหนึ่งก่อนครับ ปกติแล้วเนี่ยคือในช่วงปี3อะครับเราฝึกงานที่เมืองไทยเนี่ยเราต้องฝึกตามสถานประกอบการจริง แต่ว่าเพราะว่าเราอะได้ฝึกงานที่ประเทศญี่ปุ่น เราก็เลยเหมือนต้องเปลี่ยนแผนการฝึกงานนิดนึง สุดท้ายก็มาลงตัวที่ MTech ครับ ในตอนที่ฝึกงานเนี่ยผมก็ได้ทำโครงงานเกี่ยวกับ การวิจัยแบตเตอรี่ครับ โดยที่เอาวัสดุชีวมวล หรือว่าแบบพวกกากใยธรรมชาติเนี่ยมาทำเป็นแบตเตอรี่ หลังจากที่ฝึกงานที่ MTech เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เหมือนกลับมาแล้วก็เตรียมตัวที่จะไปฝึกงานที่ญี่ปุ่นต่อครับ พอเข้าปีที่ 4 ใช่ไหมครับ ก็ถึงเวลาที่ผมต้องไปฝึกงานที่ประเทศญี่ปุ่น พอผมไปถึงที่ญี่ปุ่นใช่ไหมครับ ก็ต้องปรับตัวในเรื่องหลาย ๆ อย่างของญี่ปุ่น อย่างเช่น อันแรกเนี่ยที่แน่นอนว่าต้องปรับตัวก็คือเรื่องภาษาญี่ปุ่น เพราะว่าเวลาเราไปทำงานใช่ไหมครับ เราก็ต้องใช้ภาษาญี่ปุ่นในการสื่อสาร ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราก็ยังไม่เก่งภาษาญี่ปุ่น เราก็แบบต้องกลับมาทำการบ้าน กลับมานั่งท่องศัพท์ตอนที่อยู่ที่นู่นนะครับ กลับมานั่งทวนตำราเรียนของเรา อีกอย่างหนึ่งที่ต้องปรับก็คือเกี่ยวกับวัฒนธรรมองค์กรกับการใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็ ในช่วงแรกเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราต้องปรับในส่วนพวกนี้นะครับ ส่วนในส่วนของ part การทำงานเนี่ยผมได้ฝึกงานที่บริษัท ICS Sakabe ครับตำแหน่งวิศวกรฝ่ายเทคนิคก็คือที่บริษัทของผมอะครับตอนที่เข้าไปทำงานแล้วเนี่ยก็จะต้องทำงานวนสายงานไปเรื่อยๆในบริษัทให้ครบทุกๆสายงานนะครับ ซึ่งในตอนที่ทำงานเนี่ย ก็จะมีพี่ๆที่ทำงานเนี่ยมาช่วยฝึกงานให้แล้วก็ช่วยสอนงานให้ ตั้งแต่ตอนเริ่มจนถึงจบงานเลย ซึ่งทุกครั้งที่เขาแบบสอนเราอย่างเงี้ยพอสอนเสร็จแล้วเขาจะถามว่าเข้าใจไหมคือถ้าเราไม่เข้าใจเขาก็จะสอนให้ตั้งแต่เริ่มต้นใหม่ ยันจบอีกรอบ คือเขาจะไม่มีการแบบมารำคาญอะไรเงี้ยคือเราไม่เข้าใจเราก็ถามได้เลย ก็เป็นความน่ารักของพี่ๆที่ทำงานที่นั่นนะครับ ก็หลังจากที่ฝึกงานใช่ไหมครับเข้าสู่ช่วงท้ายของการฝึกงาน ก็เป็น 1 อาทิตย์ก่อนที่จะฝึกงานเสร็จ ในช่วง1อาทิตย์เนี่ยก็จะมีการประเมินการฝึกงานครับว่าเราเนี่ยจะผ่านหรือว่าไม่ผ่าน พอผลปรากฏว่า ผ่านการฝึกงานครับ หลังจากนั้นเนี่ยบริษัทก็ยื่นข้อเสนอให้ว่าคุณเนี่ยอยากที่จะทำงานต่อกับบริษัทเราไหม ผมก็ตอบตกลงเลยครับว่าอยากทำงานแล้วก็เซ็นสัญญากับเขาไป สุดท้ายนะครับ ฝากไว้ถึงน้องๆทุกคนนะครับที่มีความฝัน อยากจะทำงานในสายงานอะไรก็ตามนะครับ อยากให้น้องๆเนี่ยมีความอดทนแล้วก็มีความพยายามครับ ทุกความพยายามไม่อาจนำมาซึ่งความสำเร็จ แต่ทุกความสำเร็จต้องอาศัยความพยายามครับ
ครับสวัสดีครับผมปริทัศน์ ปทุบรรยงนะครับรักษาการหัวหน้าสาขาวิศวกรรมการผลิตยานยนต์สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ครับ ทางเมืองคิตาคิวชิวก็เห็นทางสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์เนี่ยมีคณะวิศวกรรมศาสตร์เทคโนโลยีอยู่ซึ่งเรามีระบบการเรียนการสอนที่เรียกกันว่าเป็น work based learning ก็คือเป็นการเรียนไปฝึกงานไป แล้วก็เห็นว่าวิศวะเรามีการฝึกงานระยะยาวนะครับโดยเฉพาะยิ่งพวกปี 2 ก็จะฝึก 6 เดือน ปี 3 ต่อปี 4 ฝึกประมาณ 9 เดือน เขาเลยมาชวนทางเราบอกว่าเอ๊ะส่งนักศึกษาวิศวะเราไปฝึกงานที่ทางนู้นไหมนะครับก็ชวนไปฝึกงานทางนู้นแล้วก็ถ้าฝึกงานแล้วทำงานได้ดีเขาก็จะรับเข้าไปทำงานนี่พอจะไปฝึกที่ญี่ปุ่นนะครับในโครงการของคิตาคิวชิวเนี่ยก็จะต้องไปเริ่มฝึกในช่วงปี 3 ต่อปี 4 เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เขาใกล้จะจบละนะครับเนื่องจากเขาเรียนทางภาค ทฤษฎีเกือบหมดละนะครับก็จะเป็นทางภาคปฏิบัติอย่างเดียว เริ่มต้นก็จะมีการสัมภาษณ์นะครับโดยที่มีบริษัททาง ญี่ปุ่นนะครับทางคิตาคิวชิวเนี่ย ทางเมืองก็ติดต่อเชิญชวนบริษัทต่างๆทั้งหลายมาร่วมกันแล้วก็ดูซิว่าที่ไหนสนใจที่รับนักศึกษาของเราฝึกปฏิบัติงานบ้าง ก็มีการสัมภาษณ์เริ่มต้นด้วยการสัมภาษณ์ผ่าน ทางด้านของออนไลน์สัมภาษณ์กันทางโทรศัพท์สัมภาษณ์กันทางคอมพิวเตอร์นะครับหลังจากนั้นก็ บินมาสัมภาษณ์ที่เมืองไทย นะครับหลังจากบินมาสัมภาษณ์ที่เมืองไทยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คัดนักศึกษานะครับที่จะไปฝึกปฏิบัติเรา สถานประกอบการทุกแห่งที่นักศึกษาเราไปฝึกปฏิบัติเนี่ยนะครับก็มีความพึงพอใจแล้วก็ทั้งรุ่นที่ 1 รุ่นที่2นะครับก็รับเข้าไปปฏิบัติงานทั้งหมดนะครับก็หวังว่ารุ่น 3 เองเนี่ยก็น่าจะมีแนวโน้มที่จะไปในลักษณะแบบเดียวกัน อยากเชิญชวนนะครับนักศึกษาของ สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์นะครับไม่เฉพาะคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับทุกๆคณะนะครับสามารถที่จะเข้ามาร่วมในโครงการนี้ได้เพราะว่า บริษัทในคิตาคิวชิวเองเนี่ยนอกเหนือจากการที่จะรับนักศึกษาทางด้านของวิศวะแล้วก็ยังรับนักศึกษาในสาขาอื่นๆได้ด้วยแล้วรวมทั้งที่เมืองอื่นๆก็เช่นเดียวกันเราพยายามที่ขยายแนวทางในเรื่องการฝึกปฏิบัติงานนี้ไปที่เมืองอื่นด้วยนะครับ